LUCKY อะไรไม่ทัน <coughs> เราจะได้จับพวกพันธมิตรแล้วครับ ก็ไม่รู้สิเพื่อน ตายทั้งมึงอ่ะ มึงตาย มึงเป็นคน โอ้โหอีเนี่ย ไหนปืนมาแล้ว กล้องแตกเบอร์ กระโดด เจ๊พี่รักครับแมนตอนนี้พี่ไหนวะ โอ้ แป๊บนึง ตายแล้วมึง ตายเลย พี่โดนเจอแมนตูม ไปต่อใจกว่า ตัวต้องมึงอะ จุจมไว้เย่ เอาล่ะแล้วผมสรุปให้แล้วครับผม มาด้วยคำอะ ทำอะไรพวกเนเนอร์แอตโตทอยเล็ตแล้วพวกทอยเล็ตก็รุม พวกทอยเล็ตก็รุมเลยพวก นี่แอตโตทอยเล็ตตายแล้ว ก็เสียกำลังเลยครับ พวกเราก็หนีมา ส่วนไอ้นี่พวกซุปเปอร์เอ็ดมันก็สู้ แต่ เพราะเราจะไม่ชอบพวกซุปเปอร์เอ็ดอย่างแรง แต่ซุปเปอร์เอ็ดตัวนี้จะตายแต่เขาก็ยังไม่ ใจดีอะแต่เจ้านี่มัน หน่อยทัด อีโก้ให้ทัด ใจเย็นๆครับเราก็จะเห็นว่าเขาพาอย่างบอกเลยว่าไปกันเลยเพราะอันนี้เป็นฝ่ายดีแล้ว ไปกัน เพื่อเบ็ดมันหนีไปแต่มันไม่กัดแต่ พวกเขามันก็ เดินหนีแน่ มันเหมือนพุ่งชนมันใช้พลังคริสทอยเลตแต่ นี้เนื้อแอตโต้ทอยเลตนะ และนี่ครับตัวละครตัวใหม่ ถ้าตัวละครตัวใหม่ของเรื่องคนนี้ถือเป็นที่ พ่อแม่คนนั้นที่เขาเป็น เขา ในตอน EP ที่70ผมว่าเป็นตอน EP ที่70เขาว่า10แต่เขาก็คือเรือโอ้ ตาเรียด้วย เขาเลยก็เป็นสีฟ้าเหมือนนั้นเข้ามาเนี่ย โอ้ ครับผม เรียกสไปเดอร์เข้าแมนก็ถูกควบคุมโดย ที่ ของเราครับที่เขา ไอ้ เคเจสไปเดอร์โคตรโหดเลยไอ้นี่ก็ ลงมาว้า ก็ตายอยู่ที่ ครับผมเป็นที่เขาแม่คนนี้นั่นเอง ที่แกเย้ ในที่สุดจะกลับมา ขอจบคลิปเพราะผมสปอย